มาทายปริศนาสิ่งนี้คืออะไรกันดีกว่า นี่คืออะไร สิ่งนี้ทำจากกระดาษหรือผ้า สิ่งนี้มีหางยาวๆ โบกไหวบนฟ้า สิ่งนี้ต้องอาศัยลมถึงจะบิน ทายสิ นี่คืออะไร นี่คือว่าว นี่คืออะไร สิ่งนี้มีล้อสี่ล้อ สิ่งนี้พาคนไปโรงเรียนและที่ทำงาน จะใช้สิ่งนี้ก็ต้องคาดเข็มขัด ทายสิ นี่คืออะไร นี่คือรถยนต์ นี่คืออะไร สิ่งนี้ขยับแสนเชื่องช้า สิ่งนี้ชอบห้อยบนกิ่งไม้ สิ่งนี้นอนเก่งทั้งวัน ทายสิ นี่คืออะไร นี่คือสล็อต นี่คืออะไร สิ่งนี้ไม่มีขาแต่เคลื่อนไหว สิ่งนี้มีคลื่นซัดซ่า ปลากับเรืออยู่กับสิ่งนี้ ทายสิ นี่คืออะไร นี่คือ ทะเล นี่คืออะไร สิ่งนี้หูยาวตากลม สิ่งนี้ชอบแทะผักกรอบๆ สิ่งนี้กระโดดดึงดั่งไปมา ทายสิ นี่คืออะไร นี่คือกระต่าย นี่คืออะไร สิ่งนี้มีปีกแต่ทำจากโลหะ สิ่งนี้บินสูงกว่านกและเมฆ สิ่งนี้พาคนไปไกลๆ ทายสิ นี่คืออะไร นี่คือเครื่องบิน นี่คืออะไร สิ่งนี้มีสามสี แดง เหลือง เขียว สิ่งนี้ยืนอยู่ริมถนน สิ่งนี้บอกให้รถหยุดหรือไป ทายสิ นี่คืออะไร นี่คือไฟจราจร นี่คืออะไร สิ่งนี้เป็นภูเขาที่พ่นควัน บางครั้งสิ่งนี้ก็พ่นลาวาร้อนๆ คนต้องอยู่ห่างเมื่อสิ่งนี้โกรธ ทายสิ นี่คืออะไร นี่คือภูเขาไฟ นี่คืออะไร สิ่งนี้มีโหนกหลังเก็บพลัง สิ่งนี้เดินทนในทะเลทราย สิ่งนี้ดื่มน้ำน้อยก็อยู่ได้ ทายสิ นี่คืออะไร นี่คือ อูฐ นี่คืออะไร สิ่งนี้คือแสงดังเปรี้ยงจากท้องฟ้า สิ่งนี้มากับฝนและเมฆดำ เห็นแสงก่อนแล้วค่อยได้ยินเสียง ทายสิ นี่คืออะไร นี่คือฟ้าผ่า นี่คืออะไร สิ่งนี้มีแขนตั้งแปดเส้น สิ่งนี้ว่ายน้ำเก่งอยู่ใต้ทะเล เวลาตกใจสิ่งนี้ชอบปล่อยควันดำ ทายสิ นี่คืออะไร นี่คือปลาหมึก นี่คืออะไร สิ่งนี้กลมสว่างยามค่ำ สิ่งนี้บางคืนเต็มดวง บางคืนผอมเสี้ยว สิ่งนี้ชอบเดินตามพระอาทิตย์ ทายสิ นี่คืออะไร นี่คือพระจันทร์ นี่คืออะไร สิ่งนี้ใส่หางเป็นพัดสีสวย สิ่งนี้มีขนยาวเป็นวงๆคล้ายดวงตา สิ่งนี้เดินอย่างสง่างาม ทายสิ นี่คืออะไร นี่คือนกยูง นี่คืออะไร สิ่งนี้ตัวใหญ่และแข็งแรง สิ่งนี้มีเขาแหลมบนจมูก สิ่งนี้ชอบอยู่ในป่าและทุ่งหญ้า ทายสิ นี่คืออะไร นี่คือ แรด นี่คืออะไร สิ่งนี้สีเหลืองเมื่อสุก ลอกเปลือกสิ่งนี้แล้วหวานหอม ลิงก็ชอบสิ่งนี้ ทายสิ นี่คืออะไร นี่คือกล้วย นี่คืออะไร สิ่งนี้อยู่ในทะเล สิ่งนี้มีห้าแฉกเหมือนดาวบนท้องฟ้า สิ่งนี้ชอบเกาะก้อนหิน ทายสิ นี่คืออะไร นี่คือปลาดาว นี่คืออะไร สิ่งนี้อยู่ข้างหัวของมนุษย์ สิ่งนี้ช่วยฟังเสียงเพลงและคำพูด สิ่งนี้ต้องดูแลให้สะอาด ทายสิ นี่คืออะไร นี่คือ หู